ท็อป จิรายุส บุรุษผู้พลิกอนาคตการเงินไทย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คุณเคยจินตนาการไหมว่า วันหนึ่งเงินที่เราใช้อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของธนบัตรหรือเหรียญอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นโค้ดดิจิทัลที่วิ่งอยู่บนอินเทอร์เน็ต ที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของ ไม่มีธนาคารกลางคอยควบคุม ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อน ถ้ามีคนมาพูดเรื่องนี้กับคุณ คุณอาจจะคิดว่าเขาบ้า หรือเป็นพวกนักต้มตุ๋น แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏการณ์นี้ได้ระเบิดขึ้นในประเทศไทยอย่างรุนแรง คำว่า Bitcoin คริปโต กลายเป็นคำศัพท์ที่ได้ยินทุกที่ คนรอบตัวเรากลายเป็นนักเทรดกันหมด บางคนรวยเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน บางคนก็หมดตัวในชั่วข้ามคืนเช่นกัน และท่ามกลางความโกลาหล ความโลภ และความหวัง มีผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงศูนย์กลางของพายุลูกนี้ เขาไม่ใช่แค่นักลงทุน แต่เขาคือคนที่พยายามบอกเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตใบนี้ให้กับคนไทยมาตลอดหลายปี เขาคือผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มเทรดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เขาคือไอคอนของเด็กรุ่นใหม่ผู้มีความฝัน ผู้ชายคนนั้นคือท็อป จิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา แห่ง Bitkub ครับ Part หนึ่ง ไขรหัสลับโลกการเงินอนาคต ฉบับเข้าใจง่ายที่สุด เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องคุณท็อป ผมขออนุญาตปูพื้นฐานเรื่องที่โคตรจะซับซ้อนนี้ให้มันง่ายที่สุดใน สาม โลกก่อน เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่ get เลยว่าทำไมสิ่งที่เขาทำมันถึงว้าวขนาดนั้น ผมจะอธิบาย สาม คำหลักๆ บล็อกเชน บิตคอยน์และปัญหาของโลกการเงินเก่า หนึ่ง บล็อกเชน ลืมเรื่อง coding อะไรไปให้หมด จินตนาการว่าบล็อกเชนคือสมุดบัญชีสาธารณะดิจิทัลเล่มหนึ่ง สมมุติว่าในห้องเรียนเรามี ห้าสิบ คน ทุกคนมีสมุดบัญชีเล่มนี้เหมือนกันเป๊ะๆ เมื่อนาย A โอนเงินให้นาย B ธุรกรรมนี้จะถูกประกาศให้ทุกคนรู้ แล้วทุกคนก็จะจดลงในสมุดของตัวเองว่า A โอนให้ B สิบ บาท ความเจ๋งของมันคืออะไร คือความโปร่งใสและความปลอดภัยครับ ถ้าจู่ๆนาย C อยากจะโกง แล้วแก้บัญชีตัวเองว่า จริงๆ แล้ว A โอนให้ฉันนะ ไม่ใช่ B มันทำไม่ได้ครับ เพราะสมุดของคนอื่นๆ อีก สี่สิบเก้า คน มันฟ้องอยู่ว่าความจริงคืออะไร การจะแฮ็กหรือแก้ไขข้อมูลในบล็อกเชนได้ คุณต้องไปแฮ็กคอมพิวเตอร์ของคนส่วนใหญ่ในระบบพร้อมๆกัน ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นี่คือเทคโนโลยีที่สร้างความไว้วางใจ โดยไม่ต้องมีตัวกลางอย่างธนาคารมาคอยยืนยัน สอง Bitcoin แล้ว Bitcoin คืออะไร ถ้าบล็อกเชนคือสมุดบัญชี บิตคอยน์ก็คือสกุลเงินที่ถูกบันทึกอยู่ในสมุดบัญชีเล่มแรกของโลกนั่นเองครับ แต่มันไม่ใช่แค่เงินดิจิทัลธรรมดาดา คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของมันคือ การมีอยู่อย่างจำกัด ผู้สร้างบิตคอยน์ที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ ได้เขียนกฎไว้ในโค้ดเลยว่าบิตคอยน์บนโลกนี้จะมีได้สูงสุดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่สามารถเสกเพิ่มได้อีกแล้ว คุณสมบัตินี้ทำให้หลายคนเปรียบเทียบบิตคอยน์ว่าเป็นเหมือนทองคำดิจิทัลครับ ทองคำมีค่าเพราะมันหายากและมีจำกัดฉันใด บิตคอยน์ก็มีค่าเพราะมันหายากและมีจำกัดเช่นนั้น และ สาม ปัญหาของโลกการเงินเก่า แล้วทำไมเราต้องมีของพวกนี้ด้วยล่ะ ระบบธนาคารเดิมๆมันไม่ดีตรงไหน นี่คือสิ่งที่ท็อปจิรายุสมองเห็นครับ เขามองว่าระบบการเงินแบบดั้งเดิมมัน ช้า จะโอนเงินข้ามประเทศที รอไปเถอะ สามถึงห้า วันทำการ แพง ค่าธรรมเนียมยุบยิบไปหมด รวมศูนย์ centralized อำนาจทั้งหมดอยู่ที่ธนาคารและรัฐบาล เขาสามารถอายัดบัญชีคุณ ลดค่าเงินของคุณด้วยการพิมพ์เงินเพิ่มได้ตลอดเวลา คุณท็อปและเหล่าผู้ศรัทธาในคริปโต มองว่าบล็อกเชนและบิตคอยน์คือทางออกครับ มันคือระบบการเงินใหม่ที่เร็ว ถูก และกระจายศูนย์ decentralized มันคือการเอาอำนาจทางการเงินคืนมาจากตัวกลาง แล้วมอบมันกลับสู่มือของประชาชนทุกคน นี่คืออุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีนี้ และเป็นสิ่งที่จุดประกายให้คุณท็อปเริ่มต้นการเดินทางของเขา Part สอง จุดกำเนิดผู้เผยแพร่ เส้นทางของคุณท็อปเริ่มต้นขึ้นไกลจากเมืองไทยมากครับ เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ได้รับโอกาสไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ เรียนจบปริญญาตรีที่แมนเชสเตอร์ และไปต่อปริญญาโทที่ออกซฟอร์ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ วิกฤตซับไพรม์หรือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในปี สองพันแปด ในขณะที่เพื่อนๆของเขามุ่งหน้าเข้าสู่แวดวงการเงิน การธนาคาร คุณท็อปกลับได้เห็นภาพที่น่ากลัว เขาเห็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ที่เคยดูมั่นคงเหมือนภูผา ล้มคลืนลงมาต่อหน้าต่อตา เขาเห็นความล้มเหลวของระบบการเงินแบบดั้งเดิมที่เขาเคยเชื่อมั่น มันคือแผลเป็นในใจที่ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับระบบที่เป็นอยู่ และในช่วงเวลาแห่งความสับสนนั่นเอง เขาก็ได้พบกับแสงสว่าง เขาได้รู้จักกับบิตคอยน์เป็นครั้งแรก ซึ่งตอนนั้นมันยังเป็นเรื่องที่ใหม่และเฉพาะกลุ่มมากๆครับ คนส่วนใหญ่มองว่ามันคือเงินสำหรับพวกแฮกเกอร์ หรือเอาไว้ใช้ในเว็บมืด dark web เท่านั้น แต่คุณท็อปมองเห็นสิ่งที่แตกต่างออกไปครับ ด้วยพื้นฐานความเข้าใจทางเศรษฐศาสตร์ของเขา เขามองทะลุไปถึงปรัชญาที่ซ่อนอยู่ เขามองเห็นความเป็นไปได้ของระบบการเงินใหม่ ที่จะมาแก้ปัญหาที่เขาเคยเห็นในปี สอง พันแปด วินาทีนั้นเองครับ เขาก็ได้ค้นพบภารกิจของชีวิต เขาตัดสินใจว่าเขาจะต้องเป็นคนนำเรื่องราวนี้กลับไปบอกเล่าให้คนไทยได้ฟัง พอกลับมาถึงเมืองไทย เขาก็เริ่มต้นบทบาทผู้เผยแพร่ศาสนาบิตคอยน์ทันทีครับ เขาเดินสายพูดตามงานอีเวนต์ต่างๆ พยายามอธิบายเรื่องที่ซับซ้อนนี้ให้คนทั่วไปเข้าใจ แต่คุณคิดว่าผลตอบรับเป็นยังไงล่ะครับ แน่นอนครับ คนส่วนใหญ่หัวเราะเยาะเขาครับ ไอ้หนุ่มนี่มันพูดเรื่องอะไรของมันวะ แชร์ลูกโซ่รูปแบบใหม่หรือเปล่า ฟองสบู่ชัดๆ เดี๋ยวก็แตก เขาถูกมองว่าเป็นพวกเพ้อฝัน เป็นตัวตลก แต่คุณท็อปไม่เคยหยุดครับ เขามีความเชื่อที่แรงกล้าว่าสิ่งที่เขาพูดคืออนาคต พูดไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มเจออุปสรรคที่ใหญ่กว่านั้นครับ นั่นคือ แล้วถ้าคนไทยอยากจะซื้อบิตคอยน์เขาจะไปซื้อที่ไหนล่ะ ในตอนนั้นมันยังไม่มีแพลตฟอร์มของคนไทยที่น่าเชื่อถือและถูกกฎหมายเลย และนั่นคือจุดที่เขาตระหนักว่า แค่พูดมันไม่พอแล้ว เขาต้องสร้างมันขึ้นมาเอง และนั่นคือจุดกำเนิดของโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยานที่สุดในชีวิตของเขา Bitkub Part สาม การสร้างจรวด Bitkub และฝ่าด่านอรหันต์ การสร้างแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล หรือ Exchange ในประเทศไทย มันคือภารกิจระดับ Mission Impossible ชัดๆ ครับ เพราะมันไม่ได้มีแค่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันมีกำแพงที่ใหญ่ที่สุดขวางอยู่ นั่นก็คือกฎหมาย และหน่วยงานกำกับดูแลอย่างกลตสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ ในขณะที่ Exchange ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก เปิดกันแบบเสรี คุณท็อปเลือกเดินในเส้นทางที่ยากกว่า แต่ยั่งยืนกว่า นั่นคือการทำให้ Bitkub เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายตั้งแต่วันแรก เขาและทีมงานต้องวิ่งเข้าออกกลตเป็นว่าเล่น ต้องทำเอกสารหลายพันหลายหมื่นหน้า เพื่อขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลให้ได้ มันคือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดครับ เงินทุนก็ร่อยหรอลงทุกวัน นักลงทุนที่ไหนก็ยังไม่กล้าให้เงิน เพราะธุรกิจนี้มันยังสีเทาๆ อยู่ในสายตาคนส่วนใหญ่ ทีมงานก็ต้องทำงานกันหามรุ่งหามค่ำท่ามกลางความไม่แน่นอนว่าสิ่งที่ทำอยู่มันจะสำเร็จหรือไม่ แต่ในที่สุดจรวดก็พร้อมทะยานครับ Bitkub ได้รับใบอนุญาตจากกลตอย่างเป็นทางการ กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่รายที่สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นี่คือชัยชนะยกแรกที่สำคัญที่สุด มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจนี้ และเหมือนโชคชะตาจะเป็นใจครับ หลังจากที่Bitkub สร้างฐานที่มั่นคงได้ไม่นาน พายุลูกใหญ่ที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง The Great Bull Run of สอง พันยี่สิบเอ็ด หรือตลาดกระทิงครั้งประวัติศาสตร์ ราคาบิตคอยน์และเหรียญอื่น ๆ พุ่งทะยานขึ้นแบบบ้าคลั่ง จากหลักแสนกลายเป็นหลักล้าน จากล้านทะลุ สอง ล้าน กระแสความสนใจจากคนไทยทั้งประเทศหลั่งไหลเข้าสู่โลกคริปโตเหมือนเขื่อนแตก และเมื่อทุกคนถามว่าจะเทรดคริปโตที่ไหนดี คำตอบที่ดังที่สุดในตอนนั้นก็มีอยู่ชื่อเดียว Bitkub สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือปรากฏการณ์แอปแตกครับ จำนวนผู้ใช้งานที่แห่กันเข้ามาสมัครและเทรด มันมหาศาลเกินกว่าที่เซิร์ฟเวอร์จะรับไหว แอป Bitkub ล่มแล้วล่มอีก จนกลายเป็นมีมระดับชาติ ซึ่งในแง่หนึ่งมันคือปัญหา แต่อีกแง่หนึ่งมันคือเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จที่ชัดเจนที่สุด มันแสดงให้เห็นว่าจรวดที่เขาสร้างขึ้นมา ตอนนี้ได้พุ่งทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศไปเรียบร้อยแล้ว คุณท็อป จิรายุส จากเด็กหนุ่มที่เคยถูกมองเป็นตัวตลก ในวินาทีนั้น เขากลายเป็น tech celebrity ที่โด่งดังที่สุดในประเทศ เป็นศาสดาของนักลงทุนรุ่นใหม่ เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ และเป็นใบเบิกทางไปสู่ดีลประวัติศาสตร์ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาและวงการสตาร์ทอัพไทยไปตลอดกาล Part สี่ ฝันที่เป็นจริงและฝันร้ายของดีล เอส ซี บี ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ Bitkub กำลังร้อนแรงถึงขีดสุด ก็มีข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งประเทศต้องตกตะลึง เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ หนึ่งในธนาคารที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของโลกการเงินเก่า ได้ประกาศเข้าซื้อหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Bitkub เพื่อนๆครับ นี่มันไม่ใช่แค่การซื้อขายธุรกิจธรรมดา แต่มันคือเหตุการณ์เชิงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก มันคือการที่ยักษ์ใหญ่แห่งโลกเก่า ยอมรับและโคจรมาพบกับดาวรุ่งแห่งโลกอนาคต และสิ่งที่ช็อกวงการยิ่งกว่า ก็คือมูลค่าของดีลนี้ครับ เอส ซี บี เข้าซื้อหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยเงิน หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งหมายความว่ามูลค่าของบริษัท Bitkub ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกประเมินไว้ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้มีความหมายสำคัญมากครับ เพราะในวงการสตาร์ทอัพ บริษัทที่มีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ จะได้รับขนานนามว่าเป็นยูนิคอร์น และในวินาทีนั้นเอง Bitkub ก็ได้กลายเป็นยูนิคอร์นฟินเทคตัวแรกของประเทศไทยอย่างไม่เป็นทางการ นี่คือจุดสูงสุดในชีวิตของคุณท็อป จิรายุส คือการพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง คือคำตอบให้กับทุกคนที่เคยหัวเราะเยาะเขา มันคือชัยชนะที่ไม่ใช่ของเขาคนเดียว แต่เป็นของวงการสตาร์ทอัพไทยทั้งวงการ
แต่อย่างที่เรารู้กันครับ ชีวิตมันมักจะมีแต่เสมอ หลังจากประกาศดีล โลกคริปโตก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว crypto winter ครับ ราคาเหรียญต่างๆ เริ่มดิ่งลงอย่างรุนแรง ความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกเริ่มสั่นคลอน ในขณะเดียวกัน กระบวนการตรวจสอบสถานะของบริษัทของ เอส ซี บี ก็ดูเหมือนจะยืดเยื้อกว่าที่คาด และมีประเด็นเรื่องกฎเกณฑ์ของกรมตเข้ามาเกี่ยวข้อง ตลอดเวลาหลายเดือน อนาคตของดีลนี้ก็อยู่บนความไม่แน่นอน จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ก็มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการออกมา เอส ซี บี ตัดสินใจยกเลิกดีลการซื้อหุ้น Bitkub ทั้งหมด บูม จากยูนิคอร์นที่กำลังจะสยายปีก กลายเป็นฝันที่สลายไปในพริบตา มันคือข่าวร้ายที่ช็อกคนทั้งประเทศอีกครั้ง มันคือบททดสอบที่ใหญ่และหนักหน่วงที่สุดในชีวิตของผู้ชายที่ชื่อท็อปจิรายุส คำถามคือ หลังจากตกจากยอดเขาที่สูงที่สุด เขาจะทำอย่างไรต่อไป
Part ห้า ภารกิจของผู้เผยแพร่ยังไม่จบ การล้มดีล เอส ซี บี มันคือความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดครับ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง มันคือเครื่องพิสูจน์ความแข็งแกร่งที่แท้จริง สิ่งที่คุณท็อปทำหลังจากนั้น คือการลุกขึ้นมายืนอย่างรวดเร็ว เขาสื่อสารกับทีมงานและ community อย่างตรงไปตรงมา เขายืนยันว่า วิสัยทัศน์และภารกิจของ Bitkub จะยังคงเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะมี เอส ซี บี หรือไม่มีก็ตาม เขาแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำในยามวิกฤต และเขาก็ทำได้จริง ๆ ครับ Bitkub สามารถประคับประคองบริษัทให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากของ crypto winter มาได้ ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำตลาดในประเทศไทยไว้ได้อย่างเหนียวแน่น และยังคงเดินหน้าพัฒนา product และบริการใหม่ๆ ต่อไป เรื่องราวของท็อปจิรายุสสอนอะไรเราบ้าง ข้อแรก conviction หรือความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ถ้าคุณไม่มีความเชื่อในสิ่งที่คุณทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะไม่มีวันทนแรงเสียดทานจากคนรอบข้างที่บอกว่าคุณบ้าได้เลย ข้อ สอง resilience หรือความสามารถในการล้มแล้วลุก ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดกันตอนที่คุณอยู่บนจุดสูงสุด แต่วัดกันตอนที่คุณตกลงมาแล้วสามารถลุกกลับขึ้นไปสู้ต่อได้หรือไม่ ข้อสุดท้าย timing is everything บางครั้งความสำเร็จหรือล้มเหลว มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาที่เราควบคุมไม่ได้ แต่หน้าที่ของเราคือการเตรียมพร้อมอยู่เสมอ เพื่อที่ว่าเมื่อโอกาสมาถึง เราจะสามารถคว้ามันไว้ได้ จนถึงทุกวันนี้ท็อปจิรายุสก็ยังคงทำหน้าที่ผู้เผยแพร่ของเขาต่อไป
เขายังคงพูดถึงบล็อกเชน เว็บ สาม Metaverse ด้วยแววตาที่เป็นประกายเหมือนวันแรก สำหรับบางคน เขาอาจจะเป็นนักขายฝัน สำหรับบางคน เขาอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของฟองสบู่ แต่สำหรับผมและอีกหลายๆ คน เขาคือผู้บุกเบิก คือคนที่กล้าเดิมพันกับอนาคต คือคนที่บังคับให้สังคมไทยต้องหันมามองและเรียนรู้เทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลก และไม่ว่าคุณจะรักหรือจะเกลียดเขา คุณก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เขาคือหนึ่งในบุคคลที่สร้างแรงกระเพื่อมให้กับประเทศนี้ได้มากที่สุดคนหนึ่งในทศวรรษที่ผ่านมา แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าท็อป จิรายุสคืออัจฉริยะหรือนักขายฝัน คอมเมนต์คุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ